ผู้จัดละครสาวสวย นิพพานภายใน4วิ เมื่อเจอแจ็คสันแบบไม่ทันตั้งตัว หล่อรุ่งพุ่งแรงสุดๆ จริงๆ ค่ะสำหรับแจ็คสัน หวัง ศิลปินสุดฮอตที่โด่งดังสุดๆ จากการที่ทราบกันว่าพี่แจ็คมาเยือนประเทศไทยร่วมงานกับรายการในไทยมากมายทำเอาเหล่าอากาเซ่กรีดกราดสนั่นจอ แม้กระทั่งดาราชายหญิงในประเทศไทยที่ได้ร่วมงาน ใครเจอเป็นต้องกรีดน้ำตาแตกเลยทีเดียว ล่าสุดผู้จัดละครคนสวยอย่างตู่-ปิยวดี มาลีนนท์ก็ได้โพสต์คลิปนาทีเจอพี่แจ็คผ่านอินสตาแกรม @ตู่_ปิยวดี พร้อมแคปชั่นบอกว่านิพพานภายใน4วิ สามีไม่คิดจะแพนกล้องมาหาเมียเลย และสามีเสียงแปดจริตแตกมาก #ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากที่สุด @แจ็คสันหวัง 852G7 #แจ็คสันหวัง #ทีมหวัง #2022 K-pop Master C_BKK ต่อมาก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับพี่แจ็คพร้อมข้อความระบุว่าทำอะไรไม่ถูกตั้งตัวไม่ทันแค่ได้จับมือใจก็สั่น #แจ็คสันหวัง งานนี้เสื้อครอบคู่ต้องมา #เมียสั่ง #โอปป้าต้องใส่งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นแถมแซวว่าพี่ตู่เกรงเห็นได้ชัดเลยจ้า